โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้กลับมาเจอพี่บอสนะครับช่องบอสจาก ชาแนล S นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกมเดิมครับเกมกระบือสายฟ้านะครับหรือ Buffalo Bl⚡Z นะครับผม ก็ นี่ก็ EP ที่2นะครับผมก็อยู่ในช่วง bonus time เหมือนเดิมนะครับผมก็ EP แล้วนี่ครับก็ฟรีใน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 ฟรียาวมากครับยาวมากยาวจนคลิปแบบจะครึ่งชั่วโมงครับผมก็ต้องตัดเป็น part มาให้นะครับไม่งั้นมันจะนานเกินไปนะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเลยครับผมก็อยู่ในช่วงเวลาเดิมนะ bonus time นะครับก็กลุ่ม bonus time นะครับเป็นกลุ่มพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคต่างๆนะครับใครสนใจก็ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับผม โอเคต่อจาก EP แล้วนะครับเราก็จบมาที่ 2,000 นะครับ 2,500 นะครับผม560 เนาะ โอเคเดี๋ยวนี้ก็ลุยต่อครับช่วง bonus time เหมือนเดิมนะผมยังไม่ได้ไปไหนนะยังอยู่เกมเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวลองเงินมันวิ่งแป๊บนึงนะครับ โอเค มาไปลุยกันต่อ ตอนนี้ยอดรวมเราเป็น 3,800 นะครับจากทุนแค่500 บาทนะ ก็ไปกันต่อเลยนะเพราะมันกำลังจ่ายดีนะฟรีในฟรีเยอะนะผมชอบมากนะก็ไปต่อเลยไม่ต้องเปลี่ยนเกมนะ ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรมากครับหมุนครับหมุนต่อไปครับหมุนไปเรื่อยๆครับ หมุนยาวๆไปครับ หมุนจนกว่าจะเข้าฟรีนะ อันนี้ก็อยู่ที่ bet 20 บาทเหมือนเดิมนะครับไม่ได้ไปไหนนะครับก็ bet ไหนจ่ายดีนะครับก็อยู่กันก่อนนะครับไม่ต้องรีบหนี bet นะครับ แต่ถ้าเริ่มเน่านะครับก็ ขยับนิดนึงนะครับผมจะขยับเท่าตัวนะครับก็20ก็เป็น40เนาะ เดี๋ยว40ไม่จ่ายนี่เผลอๆขึ้น80เลยนะ หรือไม่ก็อาจจะลงมาเหลือ20นะครับเป็นเทคนิค บวก1ลบ1นะครับ1เท่านะ โอ้ยฟรีเกมมา2รัวๆเลยนะ ไม่มา3อันนะ ขอ3ได้หรือเปล่าขอลุยกันในฟรีเกมไปเลย ยาวยาว ลุ้นกันยาวๆ เทอร์โบเลยกันนะทุกคนมันจะนานเกินไปแล้วนะ นี่ผมเปิดหรือปิดเทอร์โบนะอันนี้ เปิดใช่ไหมโอเค มันดูช้านะครับ ผมไม่เคยเล่นนะครับเกมนี้มัน ยังใหม่ๆสำหรับผมนะครับ โอเคจัดไป บวก1ลบ1นะครับเหมือนที่ผมบอก ถ้าไม่จ่ายก็ แล้วแต่คนนะครับจะเพิ่มหรือจะลด โอ้โห 1,200 ถ้าอยู่ในฟรีนะครับแล้วเพชรคูณ3นะโอ้โห 3,000 มีอ่ะ แต่ตอนนี้นะฟรียังไม่มาเลยนะลุ้น free spin นะครับ ยาวครับยาวครับไปเรื่อยๆครับยาวๆครับ ลุ้นกันยาวๆ ก็ในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมีแจกรางวัลท้ายคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวดูจบคลิปแล้วก็เดี๋ยวมาฟังกติกาการแจกรางวัลนะครับก็เหมือนเดิมครับแจก3รางวัลนะครับเครดิต300 บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวรอดูกติกาท้ายคลิปนะครับ โอเค auto จบแล้วนะเดี๋ยวเพิ่ม bet ครับ80เมื่อกี้จ่ายไม่ค่อยดีนะครับมาช็อตเดียวนะถือว่าไม่เท่าไหร่นะ โอเคเราขึ้นเป็น120นะ ก็แล้วแต่คนนะครับบางคนจะเป็นเพิ่ม bet แล้วก็นับ10รอบนะครับ หรือให้มันจ่ายก่อนแล้วก็ค่อยอัพ bet ต่อนะครับแต่เทคนิคผมก็ ให้มันจ่ายก่อนนะ จ่ายก่อนสักทีนึงแล้วก็ดูลาดราวนะครับ ว่ามาไม่มานะครับ แล้วตอนนี้นะครับ เห็นเงินไหมครับทุกคนเหลือ600จาก 3,000 เหลือ600ครับ ใจสั่นครับตอนนี้ ใจสั่นมากครับตอนนี้ เชียร์เอาแล้วเอาแล้วทุกคน โอ้ย free game โอ้โห ช่วยชีวิต free game ช่วยชีวิต เกือบแล้ว ใจเสียทุกคนเมื่อกี้ 3,000 นะ ทุนที่เราสั่งสมมานะเกือบจะหมดไปแล้วนะเข้า free game รอดตายไปอีก เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะครับว่าในฟรีเนี่ยจะจ่ายหรือเปล่า เฮ้ยขอฟรีเบิ้ลมาก่อนเพิ่มรอบมาก่อนเพิ่มรอบมาก่อน โอ้ไม่มานะ เหลือ3รอบแล้วยังไม่จ่ายเลยนะ มาก่อนมาก่อนนะมาก่อนเพิ่มรอบก่อนเพิ่มรอบก่อนขอรอบเพิ่มก่อนนะครับ โอ้ยรอบสุดท้ายยังไง เฮ้ยมามามา มา อย่างนั้นแหละสวย เอาว่าทุกคน ต่ออีก5รอบ ต่อชีวิตนะ เฮ้ยเพชรโอ้โห2เม็ดไม่มีตัวจ่าย โอ้โห ว้าวยาวๆเลยว่ะ ยาวเลยว่ะทุกคน เฮ้ยช็อตนี้ยังไง เท่าไหร่คูณ3ครับ คูณอะไรคูณ5ขอ5ขอ5 5เฮ้ยได้อยู่คูณ6เฮ้ย504 45 135 45 600คูณ3คูณ6 3,000หรอ 3,000 หรือเปล่าถ้าผมนับไม่ผิดก็ 3,000 นะ อ๋อ 1,400 นะโอเคโอเคโอเคผมนับผิด อีเกมมาสวย เอาว่า ได้ลุ้นต่ออุ้ย3อันขอ4ดิขอ4อุ้ย4อันโอ้โห15รอบอุ้ยเบ็ด120นะทุกคน เฮ้ยไม่เหรอไม่เหรอ ยังไง ยังไง ยังไงสิยังไงสิ โอ้ไม่มานะ ผมไม่เป็นไรนะได้15รอบโอเคแล้วลุ้นต่อลุ้นต่อยาวๆ ไปครับไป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  จ่ายมาหน่อยจ่ายมาหน่อยเฮ้ย free game มาอีกเอามาเอามา bet 120ขอเยอะๆจะมากี่ร้อยรอบก็ไหวนะตอนนี้อยู่ได้ทั้งวันนะ bet 120นะไม่กลัวเลย ตอนนี้ยังไม่คืนทุนนะครับยังได้มาแค่ 1,400 นะเราหมุนไป 3,000 กว่านะ โลภไงโลภไงอยากได้เยอะไง เกือบหมดตัวนะ คูณ2ยังไง90 บาทเบานะ free game มา free game มา ไม่มานะ ขอจ่ายก่อนขอจ่ายก่อนเหลืออีก6 รอบเฮ้ย free game มา มาสิไอ้ลูกรัก ไอ้ลูกรักมาสิ จ่ายหน่อยได้ไหมไอ้ลูกรัก ยังไงสิ ยังไงสิ เหลือ2 รอบนะครับ2 รอบนะ เฮ้ยเหลือรอบเดียวแล้ว เฮ้ย free game มาเพิ่มรอบก่อน มาแน่นอนอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อย มาในแถวแรกงี้ มา มา เฮ้ย อ้าวไม่มานะพด เขินเลยเขินเลยช็อตนี้ สามั่นใจนะ โอ้โหจบแล้วเหรอ เฮ้ยแต่ว่า A คูณ3ได้เท่าไหร่ เฮ้ย900 900 900 900 9,000 9,000หรือเปล่าถ้าผมนับไม่ผิด1ลาย2ลาย3ลาย4ลาย ใช่ไหม1 2 3 4เท่าไหร่เนี่ย 7,300โอเคได้เลยอย่างนี้สวยสวยโคตร แต่เสียดายนะ bet ตั้ง120ช็อตหนักๆไม่มีเลยนะ แหมได้ช็อตสุดท้ายก็โอเค กำไรเพิ่มมาก็เท่าตัวนะครับตอนนั้นเรา 3,000 กว่านะ นี่ก็ขึ้นเป็น 7,000 ก็โอเค แต่ยังไม่พอแค่นี้นะเราโลภครับทุกคนเราโลภมากนะไปต่อดีกว่า ไปต่อนะ มันกด skip ยังไงนะผมกดแล้วมันไม่ค่อยติดนะ เดี๋ยวลองเงินไหลแป๊บนึงนะ ได้แล้ว โอ้ย free spin 2 อันแม่มันไม่ซามา3 อัน ไปต่อเนื่อง โบบะโบบะ เอ้ยมาอีกโอ้โหโคตรเร็ว เร็วเกิน เรายังอยู่ในช่วง bonus time นะครับผมตอนนี้ก็ทุ่ม16 นาทีนะครับก็โอ้โหยังเหลืออีกยาวไกลครับ เวลาอีกเยอะครับ ทั้งวันยังได้เฮ้ยเพชรโอ้โหตัวแพงขาดตัวเดียวครับแถวที่3นะเฮ้ยแถวที่4นะเฮ้ยคูณ5ด้วยโอ้โหโคตรเสียดาย คูณ7เฮ้ยผมออฟอะใครผมเพิ่งเห็น เฮ้ย จริงดิ เกินไป เท่าไหร่เท่าไหร่เอ่ย เฮ้ย อุ้ย 4,200 3,000อ๋อมันขึ้นเงินให้เลยนะ 4,200 3,000 7,000 7,000กับเท่าไหร่420 60 200 โหขึ้นมา12,000ช็อตเดียว โอ้ย มา free game มา free game มาขอยาวๆครับอยู่กันยาวๆนะ อยู่กันยาวๆไปเลย120 120แพงครับตัวนี้แพงมากนะ แต่เราไม่โดนเลยนะไม่โดนหนักๆในเกมเลยนะใน free game นะ ไม่โดนสักช็อตเลย ผมว่าจบช็อตนี้เดี๋ยวเราถอยเลยแล้วกันนะ ว่า500ขึ้นมา20,000ก็สุดแล้วนะทุกคน ไม่ต้องโลภมากแล้วนะแค่นี้ก็พอแล้วนะ แหมสบายนะครับ สบายเลยเดือนนี้ 20,000นะครับ20,000เบาๆ ได้เหรอช็อตนี้ได้อะไร หมีเหรอ โอเคจบแล้ว 14,550นะทุกคนจบมากับ bet 120นะในรอบนี้ โอเคเดี๋ยวเราถอยกันเลยดีกว่านะทุกคนเราก็เบ็ดเสร็จมาได้มา 21,000นะครับ 21,726 บาทนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วถ้าใครอยากเล่น Bonus Time แบบในคลิปที่ผมเล่นนะครับก็อย่าลืมนะครับก็ดูที่คอมเมนต์แรกนะครับผม